สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคืออัครเดชกวยบางคอแหลมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับพิกัด117ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการชั่งน้ำหนักของนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงอัครเดชมา 116.6 ขาดจุด4ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรมา 116.9 ขาดจุด1นะครับความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ดูว่าจะสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เรทยังไม่เปิดนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแฟนมวยนะครับสามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยนะครับในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงเช้ามาเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรสอมงคลการช่างนะครับก็ต้องลุ้นไปปลายนะครับเพราะว่าต้นๆทางด้านฝ่ายแดงอัครเดชนี้เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเตะขาต่อยหมัดเจาะยางเก๋ากระดูกดีนะครับต้นๆถือว่าอันตรายนะครับทางด้านฝ่ายแดงแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะอาศัยความสูงความยาวเข่าแหลมแทงเจ็บกว่านะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรสอมงคลการช่างลุ้นไปปลายนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมาถึงคู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงคือก้าวสัตราสจวิชิต8ริ้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนักสู้สสุวรรณารันนะครับพิกัด154ปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้าวสัตรามา 153.7 ขาดจุด3ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนักสู้มา 155.3 ลดไป 1.3 นะครับก็ถือว่าลดเยอะนะครับแต่นักมวยที่ชั่งก่อน1วันครับก็มีเวลาพักอีก1วัน ลดเยอะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับความสูงความยาวคู่นี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ9สัตตาสจวิชิต8ริ้วนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูดีกว่านะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนักชกจากสปป.ลาวฝ่ายนี้น่าจะเป็นฝ่ายแรกมาชกที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับบรรยากาศเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ9สัตตาสจวิชิต8ริ้วเลทจะไม่เปิดครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงคือสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณนะครับพิกัด132ปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงสุภชัยเล็กมา 131.6 ขาดจุด 4ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองมาเหยียบตาชั่ง 130.6 ขาดไปถึง 1.4 เลยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองนะครับความสูงความยาวใกล้เคียงกันนะครับบาดหัวตัวเท่านะครับคู่นี้เจ้าบ้านเจ้าถิ่นก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบและช่วงหลังฟอร์มสดเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนะครับและที่สำคัญเคยชนะมา1ครั้งด้วยนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณนะครับสถิติดูดีกว่าเพราะเคยชนะน็อกมาแล้ว1ครั้งนะครับและดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณเรทจะไม่เปิดครับส่วนคู่ที่4นะครับสั่งด้านฝ่ายแดงคือซุปเปอร์เจ๋งสิทธิ์ออสการ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยลูกเขาวังหลวงนะครับพิกัด121ปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เจ๋งนะครับมา 120.6 ขาดจุด 4นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยมา 120.3 ขาดจุด 7นะครับความสูงความยาวก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงดูจะลอยๆกว่านะครับเลทยังไม่เปิดคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เจ๋งสิทธิ์ออสการ์นะครับช่วงหลังก็จะเคลื่อนไหวชกที่เวทีเมืองกรุงมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่นักชกจากสปป.ลาวนะครับส่วนใหญ่ก็จะชกที่เวทีภูธรนะครับผมดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบครับเลทยังไม่เปิดชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เจ๋งสิทธิ์ออสการ์ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเลทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่ 1 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรสมงคลการช่างใหญ่ยาวกว่าผ่าน3ยกไปแล้วลุ้นไปปลายครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรสมงคลการช่างคู่ที่2รองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้าวสัตตาสจวิชิต8หรือเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูดีกว่าครับคู่ที่3ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณนะครับสถิติดูดีกว่าเคยชนะน็อกมาแล้ว1ครั้งและกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เจ๋งสิทธิ์ออสการ์นะครับผมดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือทัพหลวงเพชรเกตเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวสยามสเดชพันธ์นะครับพิกัด125ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงมา125มา 124.8 ขาดจุด 2ส่วนฝ่ายน้ำเงินดาวสยามมา125ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับ ทัพหลวงฝ่ายแดงนี้เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือเตะต่อยแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับการแลกกระสวนหัวใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ถือว่ากระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ชนะ1แพ้1แล้วก็ไม่มีการตัดสิน1นะครับล่าสุดก็ไม่มีการตัดสินในการชกกับสายรัตนพอหอมกลิ่นนะครับที่สยามพารากอนนะครับศึกมวยไทยเวิลด์เฟสติวัลนะครับเป็นการชก3ยกนะครับชกโชว์ไม่มีการตัดสินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดาวสยามก็เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาเพชรครบเครื่องสาดแกล้งต่อยหมัดขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงบูดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่5นะครับเพชรตะวันอนิตยาพรนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก123 ปอนด์เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเพชรเกตเพชรเป็นต่อ 11-8 นะครับต้องบอกว่าเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเพชรเกตเพชรเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับผมดูว่ากระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ก่อนหน้านี้เคยชกที่เวทีช่อง7นะครับก็ชกเป็นคู่ที่5หลังถ่ายทอดสดเลยนะครับผมดูว่ากระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเพชรเกตเพชรครับมาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือบนพระรามสิบเพชรชลูกันนะครับส่วนฝ่ายเมืองคือน็อตใหม่วออุรชานะครับพิกัด102ปอนด์นะครับคู่นี้ชกกันจริง102ปอนด์นะครับทางเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงมนพระรามมา 102.8 ลด 0.8 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน็อตใหม่มา102ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการกินชั่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นเจ้าของแชมป์102ปอนด์อยู่นะครับถ้าพลาดพลั้งโดนน็อกไปจะได้ไม่เสียแชมป์นะครับฉะนั้นต้องกินชั่งเป็น103ปอนด์นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันปาดหัวตัวเท่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงมนพระรามก็เป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีนะครับดีกรีเจ้าของแชมป์102ปอนด์ไปที่ช่อง7นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเด็ดรัฐนะครับมีอาจารย์สุรัตน์เสืองหล่อคอยดูแลนะครับมีเสี่ยหลวงสิทธิเพชรชรุกันนะครับที่ทัดพูนชูเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ฝ่ายล่าสุดนี้ชนะคะแนนทางด้านจิรวัฒน์สราชภูมิที่เวทีช่อง7ชก102ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์102ปอนด์ของมนพระรามด้วยนะครับเมื่อวันที่1เดือนธันวาคมปี67ปลายปีที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วอุรชานะครับมีทางด้านเสี่ยฟิวอุรชาวงเทียนเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักต่อยดักแทงไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดก็แพ้ 2 แล้วก็ชนะ 1 ฝ่ายล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรพอใจปัดทุ่งเขาหลวงที่เวทีรังสิตชก105 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี้เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ถือว่ามาเยือนนะครับเดิมที่ส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับและส่วนใหญ่ก็จะชกกันคืนด้วยนะครับวันนี้มาเยือนและชกกลางวันนะครับผมดูว่าการยืนระยะน่าจะมีปัญหากับการยืนระยะท้ายๆหรือเปล่าก็ต้องดูการชกประกอบนะครับเลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระรามเป็นต่ออยู่ในราคา 7421 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระรามสิทธิ์เพชรชิลูกันนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูได้เปรียบและคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงมนพระรามสิทธิ์เพชรชิลูกันครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือไก่ทองพียูผ้าใบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมโหด JP Power พิกัด124 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงไก่ทองมา 123.8 ขาดจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมโหดมาเหยียบตาชั่งนะครับ 122.8 ขาดไปปอนด์กว่าๆเลยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับฝ่ายแดงไก่ทองก็เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับมีรายการที่เวทีเมืองกรุงก็จะขึ้นมาเก็บตัวต่อที่สโชคมีชัยนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ3ไฟหลังสุดก็ชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเด็กดอย TN มวยไทยที่เวทีราชดำเนินชก128 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนั้นเด็กดอยมาเข้าเวรแทนนะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมโหดก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วอุรชานะครับมีเซียฟิลนะครับอุรชาวงเทียนครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับคว้าคอปั้มตีแทงยัดไส้แรงบุดุดันฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับ3ไฟหลังสุดของธนาฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับชก129 ปอนด์เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะครับวันนั้นจอมโหดมาเข้าเวรแทนทางด้านท็อปกันด้วยนะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีนะครับคู่นี้ฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับร่างกายทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่านะครับแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนะครับเพราะว่าช่วงหลังทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ผ่านปะทะของแข็งๆของดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่จะเสียเปรียบสรีระส่วนสูงเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างครับเรทนะครับเปิดมาไม้แรกเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินจอมโหดนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 10-9 นะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมโหด JP Power นะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบช่วยได้ครับน่าจะบทเปรียบเอาชนะไก่ทองพิวพาใบไปได้แบบสนุกนะครับเรทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินจอมโหดเป็นต่อ 19 คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมโหด JP Power ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแสนแสบสจารุวรรณส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับพิกัด124 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มา 124 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงเพชรแสนแสบเป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ค่อนข้างดีอีกหนึ่งคนเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อหลวงต้มที่ราชดำเนินชก125 ปอนด์เมื่อวันที่23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินปานเทพนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับสมนึกพัฒน์บุรีเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางหน้าแทงยัดไส้แรงศอกส่วนอันตรายบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีเสมอ1แพ้1แล้วก็ชนะ1นะครับล่าสุดก็ชนะฟาวยกที่2นะครับฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นที่วิถีช่อง7ชก123 ปอนด์นะครับวันนั้นฉัตรพลอยเตะตามน้ำนะครับก็ทำให้แพ้ฟาวทางด้านปานเทพไปนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับแต่ว่าสถิติทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคยปะทะกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อปี65นะครับ2ปีที่ผ่านมาเลยนะครับที่ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปานเทพเคยเอาชนะน็อกทางด้านฝ่ายแดงมานะครับและแต่ว่าต้องบอกว่าช่วงหลังครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงเริ่มที่จะร้อนแรงขึ้นมานะครับไม่แพ้ใครใน3ไฟหลังสุดส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มจะลุ่มๆดอนๆนะครับฟอร์มเป็นรองนะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับเปิดที่คนเคยแพ้มาที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบสจารุวรรณเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 ช่วงหลังฟอร์มสดร่างกายดีกว่าครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบสจารุวรรณนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ครับเรทหลังชั่งไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรแสนแสบสจารุวรรณเป็นต่อ 11-8 คู่ที่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบสจารุวรรณครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1เรทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเพชรเกตเพชรคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกตเพชรเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบและกระดูกดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกตเพชรคู่ที่2นะครับเรทเปิด 2-1 เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระราม10เพชรฉลุกันนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระราม10เพชรฉลุกันเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับและคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับเรทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมโหด JP Power นะครับกระดูกการชกมวยผ่านของแข็งๆของดีๆมาเยอะกว่านะครับถึงแม้ว่าจะสั้นกว่านะครับแต่ว่ากระดูกช่วยได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมโหด JP Power คู่ที่4คู่เอกนำรายการเรทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบสจารุวรรณนะครับเคยแพ้มาแต่ว่าและเล็กกว่าด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบสจารุวรรณเรทหลังชั่งเป็นต่อ 11-8 ครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเพชรเกตเพชรครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้มาเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มาเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ